ถ้าผมบอกคุณว่าในทุกๆ สิบ คนที่คุณเจอในเวียดนาม จะมีถึง สี่ คนที่ใช้นามสกุลเดียวกัน คุณจะเชื่อไหมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ แต่เป็นความจริงทางประชากรศาสตร์ที่น่าทึ่งของนามสกุลที่แพร่หลายที่สุดในเวียดนาม นามสกุลเหงียน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้กันกับหัวข้อ เหตุผลที่นามสกุลเหงียนเป็นนามสกุลหลักของชาวเวียดนาม การวิเคราะห์เชิงลึกจากมุมมองประวัติศาสตร์และสังคม ทำไมประชากรกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคนถึงมีนามสกุลเดียวกัน คำตอบนั้นซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นของเวียดนามครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปหลายร้อยปีในประวัติศาสตร์เวียดนามครับ ในยุคที่ราชวงศ์ต่างๆ แย่งชิงอำนาจกัน การเปลี่ยนนามสกุลคือเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลัง มันเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนหลังการล่มสลายของราชวงศ์หลีในปีคศ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เมื่อราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์เตินขึ้นมามีอำนาจ พวกเขาได้บังคับให้เชื้อพระวงศ์เดิมของราชวงศ์หลีทั้งหมดเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเหงียน เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อลบอดีต ตัดรากถอนโคนและป้องกันการกลับมาทวงอำนาจคืน วงจรนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อราชวงศ์โหและราชวงศ์หมักล่มสลายในเวลาต่อมา สมาชิกของราชวงศ์ที่พ่ายแพ้จำนวนมาก ก็เลือกที่จะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเหงียน เพื่อหลบเลี่ยงการลงโทษ และเพื่อความอยู่รอด นามสกุลเหงียนจึงกลายเป็นเหมือน safe zone ทางประวัติศาสตร์สำหรับผู้ที่ต้องการลบตัวตนเดิมทิ้งไป แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นามสกุลเหงียนแพร่หลายอย่างก้าวกระโดดก็คือ การขึ้นมามีอำนาจของราชวงศ์เหงียนเองครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของเวียดนาม พระเจ้าซาลอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหงียน ทรงมีนโยบายพระราชทานนามสกุลเหงียนให้กับขุนนางและผู้ทำความดีความชอบ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุด และเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสทางการเมือง ใครๆก็อยากใช้นามสกุลนี้ ในขณะเดียวกัน ประชาชนทั่วไปหรือแม้แต่ผู้กระทำผิดบางคน ก็เลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเหงียนด้วยเหตุผลต่างๆกันไป บ้างก็เพื่อแสดงความจงรักภักดี บ้างก็เพื่อหลบเลี่ยงการลงโทษ เพราะการใช้นามสกุลเหงียนทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเกรงใจ นามสกุลเหงียนจึงกลายเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและเกราะกำบังไปพร้อมๆกัน เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อเวียดนามเข้าสู่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ปรากฏการณ์นี้ก็ถูกขยายผลไปอีกขั้น ทางการฝรั่งเศสต้องการทำสำมะโนประชากรครั้งแรกเพื่อการบริหารและเก็บภาษี แต่กลับพบปัญหาใหญ่ คือชาวเวียดนามจำนวนมาก โดยเฉพาะในชนบท ไม่มีนามสกุลใช้อย่างเป็นทางการ เพื่อความสะดวกในการจดบันทึก เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสจึงตัดสินใจแก้ปัญหาง่ายๆ ด้วยการกำหนดให้คนกลุ่มนี้ใช้นามสกุลเหงียน ตามพระนามของจักรพรรดิเบาได ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายในขณะนั้น นโยบายนี้เองที่ทำให้จำนวนคนนามสกุลเหงียนพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนโครงสร้างนามสกุลของเวียดนามไปตลอดกาล จะเห็นได้ว่าความแพร่หลายของนามสกุลเหงียนไม่ได้มาจากเหตุผลเดียว แต่เป็นการผสมผสานกันของปัจจัยที่ซับซ้อน ทั้งการเมืองในยุคเปลี่ยนฐานราชวงศ์ นโยบายของราชวงศ์เหงียนเอง และการเข้ามาจัดระเบียบของฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม ในปัจจุบันแม้ความแพร่หลายนี้จะสร้างความท้าทายในการสืบสาวสายตระกูล แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็ได้สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางวัฒนธรรมอย่างน่าประหลาดใจ นามสกุลเหงียนจึงเป็นมากกว่าแค่ชื่อตระกูล แต่มันคือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เป็นบันทึกร่องรอยการเปลี่ยนแปลงอำนาจ ความอยู่รอด และการสร้างชาติที่ฝังลึกอยู่ในตัวตนของชาวเวียดนามเกือบครึ่งประเทศครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแง่มุมที่น่าสนใจกลับไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Tobton Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆจากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไป Tobton ในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ